สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้เราจะมาค้นเสื้อผ้าโกดังมือสองกัน มันถูกดีก็เดี๋ยวพาไปดูกันว่า ของที่นี่เขามีอะไรที่แบบว่า น่าสนใจ ที่ อ๋อ มีคนโทรมาพอดีเลย
ฮัลโหล
สวัสดีจ้า
อยู่ไหนจ๊ะ
อยู่ในรถถึงแล้วจ้า
หมีมาไลฟ์สดเหรอ
My friend
อะไรจ๊ะ ไปช้อปปิ้งเร็ว
นี่ไง ไปค่ะ ตอนนี้พัทยานะคะ เสร็จแล้วหรอ เธอได้อะไรบ้าง ไหน
นี่ของฉัน
ไม่รอเลย
ไปสิคุณก็ไปเลือกสิ
อันนี้หรอ เท่าไหร่ อันนี้หมดไปเท่าไหร่
326
บาท กี่กิโล
มี2 โล 7 ขีดกับ1 โล 1 ขีด
3 โล 3 โลจ้ะ สาม
ไหน แล้วหรอ
โลสิเนี่ย
นี่จะไปไหน จะมาซื้อเสื้อไปไหน ถามก่อน
ซื้อไปเที่ยวสิคะ เราไปเที่ยวเราต้องไปซื้อของแพงค่ะเนี่ยค่ะร้านมือสองอยู่ทางออก
คือ จะไปทีก็ซื้อที
ใช่
แล้วของเก่าเคยเอาออกปะ
ทิ้งเลย ฉันเคยเอาไปทิ้งในโรงแรมที่ญี่ปุ่นด้วยนะ
ทิ้งเลยเหรอ
เออ
วิ
แล้วก็กระเป๋าที่เหลือเราก็ใส่ของกลับบ้าน รอบนี้มาค้นเหมือนรู้สึกว่าเจอ Uniqlo เยอะมากเลย
นิโคเหรอ มีขั้นต่ำไหมอะ
ไม่มี
ไม่มี
มีเหรอ
อ่ะ
อันนี้ดูสวยอะ ดีไหม ไหนแบบที่ฉันชอบ คุมยังไง ไหนดู เล็ก
เล็กเหรอ
เล็กสิ
เธอลองใส่สิ
เล็กเนี่ยดูก็รู้แล้ว สั้น
อะไรปะ
เสื้อสั้น เสื้อมีฮูด นี่ ที่เราเจอเมื่อกี้เป็นสายแฟร์นิดนึงเนาะ อุ๊ย เก๋อะแฟชั่นฤดูหนาวมาก เสื้อสีขาว ตอนนี้เวียนหัว อุ๊ย เสื้อ ใส่ได้ อ่ะ มาละ เอาเพิ่มเหรอ
ดูเฉยๆ
เราจะมาดูกันว่า เขาจะเพิ่มกี่ตัว
ไม่เพิ่มแล้ว
ร้อนอ่ะ อันจริงปะหิวข้าว
ร้อนหิวเหมือนกัน
เสร็จแล้วฉันไปซักก่อน แล้วเดี๋ยวไปลองใส่ให้ดู มาหลังจากที่เราไป F เสื้อมา เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าหลังจากที่เราไป F กองผ้ามา ส่วนใหญ่ที่ได้เนี่ยบอกเลยว่าจะเป็นเสื้อกันหนาวที่แบบว่าเหมาะกับเป็น feel ไปต่างประเทศ เอาไปซักอะไรเรียบร้อยแล้ว มา อันนี้ตัวแรก ถ้าดูคลิปทุกคนน่าจะเคยเห็นเสื้อขนเป็ด ใส่แล้วเก๋ Uniqlo ปะ ไม่แน่ใจเนี่ยปึ๊บ มี hood ด้วย ใส่ไปฮ่องกงทีหนึ่งปึ้ง แล้วก็ ที่ล่าสุดที่ไปก็คือไปน่าน ก็ใส่ตัวนี้ อีกตัวหนึ่งที่เคยใช้ นี่ก็จะเป็นยาว ข้างนอกเป็นผ้าร่ม ข้างในเป็นขนขน อันนี้กันหนาวได้ดี เคยใส่ตอนไปกาญจนบุรี ทองผาภูมิ ติดไปก็ตอนแรกไม่คิดว่าจะหนาว แต่พอปรากฏว่า หนาวจ้ะ เหมือนเดิมมีฮูด อีกตัวหนึ่ง อันนี้ไม่เชิงกันหนาวแต่ว่าชอบตัวนี้ สูทเหมือนสูทปะ ใส่คลุมไปแบบ ก่อนขึ้นเครื่อง Airport Look ได้ผู้ดีอังกฤษเวอร์ อีกตัวหนึ่งที่คล้ายๆกัน อันนี้ก็เคยใส่ไปตอนฮ่องกง เป็นลุคแบบใส่เข้าวัดนี่ เป็นไง มีความแบบเจ้าพ่อเซี่ยงไฮ้ พอจะกันลมได้ แต่ว่าไม่ได้กันหนาวขนาดนั้นตัวนี้ ตัวสุดท้ายแอบคิดอยู่ว่าซื้อมาทำไม เพราะว่ายังไม่เคยใช้ ยังไม่เคยใส่เลย เฮ้ยก็เก๋นะ นี่เป็นไง อันนี้เป็นคอลเลกชันกันหนาวทั้งหมดที่ได้มาจาก โกดัง อันนี้คือรอบก่อนหน้านั้นเคยไปมาแล้ว ปีที่แล้ว 5 ตัวเนี้ยได้มา ร้านน่าจะขายเป็นแบบชั่งกิโล จำไม่ได้ว่ากิโลขีดละ 8 บาท 10 บาทอะไรสักอย่างอ่ะ 5 ตัวนี้ที่ได้มาเฉลี่ยตกแล้วตัวละประมาณ 20 กว่าบาทสำหรับใครที่อยากจะไปตามก็พิกัดขึ้นให้เลย โกดังเสื้อมือสองที่พัทยา จริงๆแล้วไม่ได้มีแค่กันหนาวอะไรอย่างงี้ มีทุกสไตล์มีทุกแบบ เสื้อยืดคอกลม เสื้อเชิ้ต เสื้อสูทก็มีใส่ไปทำงาน กระโปรง กางเกง สแล็กมีหมด คือเป็นกองกองเขาก็จะของเข้าของใหม่มาลงเรื่อยๆนะ แล้วก็ไปรื้อไปหาไป คัดสรรกันเอา คนก็แบบมาแย่งกันซื้อทยอยกันตลอด สำหรับเราเราว่าคุ้มแบบถ่ายรูปลงเสร็จปุ๊บทิ้งเลย เพราะมันตัวละ20-30 บาท EP นี้ก็พาไปดูโกดังเสื้อผ้ามือสอง เราว่ามันดีคุณภาพโอเค แล้วก็ อยากแนะนำให้ทุกคนไปกัน ดูคลิปจบแล้ว อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดไลค์ให้ด้วยนะครับ earthborwon ใครอยากให้พาไปไหนหรือว่าอยากให้ทำคอนเทนต์เกี่ยวกับอะไรก็ คอมเมนต์ไว้ได้เลย เจอกันใหม่ EP หน้า สวัสดีจ้า